สบายดีมื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวตุ้ยเนาะบ่าวตุ้ยอยู่มื้อนี้เฮาอยู่กันที่ นากายแขวงคำม่วนเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตุ้ยจะพาทุกคนนั่นไปเลาะเบิ่งแถว นากาย เฮาไปเบิ่งขี่รถเลาะเลาะเลาะเนาะบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศในตัวเมืองนากายว่าสิเป็นจั่งใดเฮาไปเบิ่งกัน ไปกันเลยเนาะพี่น้อง เมืองนากายนี่ก็เป็นเมืองที่หนึ่งอยู่ที่ ภูเนาะ เป็นเมืองหนึ่งอยู่ที่สูงภูหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาทางเขื่อนมันมีน้ำเทินเนาะขึ้นมา อากาศจะดีเย็นสบายเนาะแถว เมืองนากายนี่เนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งกัน ว่าจะเป็นอะไรเอาไปเบิ่งกันไป กันเลย โอเคมื้อนี้บ่าวตุ้ยจะพาทุกคนนั่นไปขี่รถเลาะเบิ่งเนื้อเมืองนากายเนาะว่าจะเป็นอะไรเขตในตัวเมืองนากายนี่เนาะ เมืองนากายนี่ก็ตั้งอยู่ตีนอยู่น่ะเทิงภูของเมือง ของอันแขวงคำม่วนเนาะ ขึ้นกับแขวงคำม่วนเนาะออกจากแขวงคำม่วนมาก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตร เจ็ดสิบแปดสิบนี่เนาะประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้อง ขึ้นมาไกลเติบเนาะเมืองนี่ก็ที่เป็นเมืองหนึ่งที่ว่าประชากรบ่หลายปานใดเนาะอยู่เมืองนากายนี่ แต่ว่าอากาศยามหนาวนี่หนาวแฮงเลยอยู่ลมหลายเนาะอากาศเย็นสบายเนาะเมืองนากายอยู่เพิ่นว่าอยู่เทิงภูเนาะ เอ่อตอนนี้เราสิไปเนาะตอนนี้เราออกจากคันบ้านพัก เนาะเรือนพักอานันดาเนาะเราสิขี่ขี่รถอ้อมตัวเมืองให้เบิ่งเนาะทุกคน ขี่เลี้ยวขวาไปตรงนี้เนาะเพราะว่าเส้นเบื้องขวานี่เราไปนี่เราจะฮอดตลาดเนาะ อยู่ทางหน้าตลาด มาตอนนี้จะเป็นสามแยกตลาดเนาะพี่น้องเบื้องขวามือเราจะออกไปทางซ้ายทางขวานี่จะมีห้านขายปลาเลยเนาะพี่น้อง เข้าไปทางในนี่จะเป็นรีสอร์ท นากายรีสอร์ทห้านขายปลาหน้าเขื่อนเนาะแถวนี้เนาะ มีปลาแห้งปลาสดปลาอหย่างก็มีเนาะอยู่นี่ เพิ่นขายอยู่หั่น เบื้องซ้ายมือจะเป็นตลาดตลาดใหญ่เลย ตลาดนากายเนาะ คันมีเวลาสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่าวตุ้ยจะพาทุกคนขี่รถส้มในตัวเมืองเนาะ ออกไปจากนี้จะไปฮอดทางลักซาวได้เนาะพี่น้องออกไปเวียดนามได้ซอดลักซาว ไปท่าลังไปหน้าเขื่อนเนาะพี่น้อง เห็นบ่ขี่รถอาจจะขี่รถเลาะหน่อยนึงเนาะ เลาะไปเลาะมาหน่อยนึงให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าในเมือง มีปั๊มน้ำมันอยู่เลยเนาะมือซ้ายมือ ปั๊มน้ำมันเขตนี้ เมื่อกี้เขาออกมาแล้วเขา ขี่ชื่อไปแล้วสิเลี้ยวขวาเนาะ ตัวนี้ ขี่รถเลาะเลย อะไรกันรถทีมงานเรา เอาสิลองเลี้ยวซ้ายนี้เนาะเลี้ยวซ้ายนี้ไปออกใส่ ไปกันเลย ห้องการการเงินเมืองนากายโอ้ห้องการการเมืองเดี๋ยวตัวนี้ สิไปออกใส่แต่ว่า เมืองนากาย อะไรวะอ๋อมาออกบนนี้เนาะ ตัวนี้ก็มาสอดทางที่ว่าเป็น บอนไม้บอนมีมีประตูโขงเนาะเบิกขวาคันเราเลี้ยวขวานี่เราจะออกแขวงคำม่วนเลยเนาะ แต่ว่าบ่ออกไปเทื่อเราสิพาทุกคนขี่รถเลาะอันนี้เนาะ อันนี้ตอนเราเข้ามามาเตคำม่วนจะเข้ามาฟักคำเบื้องนี้เนาะพี่น้อง เมืองเลี้ยวขวาก็ได้เนาะพี่น้องนี่ เมืองนากาย โอ้เนี่ย อ้าว ตัวนี้จะเป็นอ่างน้ำเก็บอ่างเก็บน้ำของน้ำเทินเนาะ เมืองนากาย เมืองไปทางพุ่นเนี่ยจะมีอันน่ะบ้านพักเนาะตัวนั้นจะเป็นอัน ซันเซ็ตของรีสอร์ทเนาะของ โรงแรมเนาะประมาณนั้นเนาะเป็น ไผอยากมานอนก็มานอนเนาะคืนหนึ่งสามแสนขึ้นไปเนาะ ราคา ต่อห้อง ต่อคน เอาสิย่างไปเบิ่งแถวนี้ย่างไปเบิ่งใกล้ๆกัน ใกล้ๆพุ่นเนาะ คือหญ้าหลายเลยเนาะพี่น้อง เบิ่งหญ้าหลายโพดนี่สิไปแนวใด หญ้าตัวนั้นก็จะเป็นมีเหือชาวบ้าน ทางเลาะฝนอย่าตกเด้ ฝนก็ตกหากะเซาเนาะตกตกแดดแดดเนาะอัมโบอัมโบ อัมโบ อัมโบเอ้ย ย่างหนีเนี่ยวะ บ่ได้เฮ็ดหยังนะ สิพาทุกคนมาเบิ่งเหรอนี่ เขียนนี่ สิเป็นอ่างน้ำ อ่างเก็บน้ำเนาะ คือบ่เห็นเป็นอ่างมาวะ อันนี้จะเป็นชาวบ้านมันขี่เรือไปหาปลาเนาะ ก่อนจะขึ้นไปหาปลาเนาะพี่น้อง สิย่างพาทุกคนย่างไปเบิ่งเรือ ตัวนั้นเรือเรืออยู่เทิงกันเนาะ มีเรือโอ้ตัวนี้หลายแมงน้ำเนาะเห็นบ่ แมงน้ำนี่หลาย งัวนี่คือย่างไปวุ่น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  งัวนี่ เบิ่งไปเบิ่งเรือเนาะพี่น้อง เรือเรือเพิ่นจอดไว้เนาะ อันนี้จะเป็นเรือเพิ่นไป ขี่เรือลิ้นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ตัวนี้จะไปฮอดพุ่นได้ไกลเลยพี่น้อง ฮอดอ่าท่าลัง ไปท่าลัง ท่าลังไปท่าลังได้ เขตนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นเรือที่ว่าเพิ่น อ่าขี่หาประมงหาปลา หรือว่าเรือขี่ ส่งขนส่งขนส่งสินค้า เครื่องของต่างๆเนาะ เอาไปเบิ่งครับไปสัมภาษณ์เขาว่าสิเป็นจั่งใด ว่าเรือเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะเอาไปเบิ่งกัน นี่จอดสามสี่ห้าลำ หนึ่งสองสาม สี่ห้าลำ หกลำ เจ็ดลำสบายดีอ้าย เรือเพิ่นคือจอด เรือนี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง แล่นคิวผู้โดยสารนี่หว่า อยู่นี่นี่หว่าโอ้ ไปไสซั่นน่ะ เรือนี่
เมืองเฟือง
ไปไสก็
เมืองเฟือง
เมืองเมืองเฟือง
แดนคิวเมืองเฟือง
เมืองเฟืองได้วะ
เฟืองอัน
เวียด
เทิดนี่แหละ
แม่นว่ามีเมืองเฟืองอีหวะ
มากเฟือง
นาเฟือง
มาก
ฮะ
บ้านบ้านมากเฟือง
มาก
บ้าน
อ๋อบ้านหมากเฟืองบ่แม่นเมืองเฟือง คือว่าเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์พุ่น <laughs> บ้านหมากเฟืองเนาะ เป็นบ้านใหญ่ว่ะ ได้ขี่เรือไปไกลบ่
เออบ้านสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมง อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเรือที่ว่าเขา ผู้โดยสารเนาะ แล้วเขาขนส่งสินค้าเนาะ ไปบ้านไปหาบ้านหมากเฟืองมาซั่นเด้ จอดอยู่นี่ เรือหลายคันอยู่เลย มื้อหนึ่งจักเที่ยวไปนี่
มือเที่ยว
สอง
เออมือละเที่ยวอัน ขึ้นเล่มหนึ่งลงเล่มหนึ่ง
อ๋อ สองเที่ยวเนาะตอนเช้ากับตอนแลงเหรอ เรือขนส่งโดยสารเนาะบ้านนี้แหละเรือเรือเพิ่นไปบ้านมักเฟืองเนาะโอเคเนาะเรือนี้เพิ่นไปขนส่งไปบ้านมักเฟืองบ้านมักเฟืองเนาะขี่รถสี่ห้าชั่วโมงเลยพี่น้องขี่เรือไปนี่ที่เพิ่นว่าขนส่งไปตัวนี้จะเป็นท่าเรือเนาะเมืองนากายเป็นท่าเรือเมืองนากายที่ว่าขนส่งไปหาบ้านเนาะบ้านนั้นน่าจะบ่มีเส้นทางไปเนาะก็มีเส้นทางไปก็น่าจะทางยากเนาะเพิ่นก็เลยใช้เรือตัวนี้เนาะเป็นเรือไปบ้านหมักเฟืองเนาะไปอยากไปบ้านหมักเฟืองก็มาที่นี่ได้เนาะมาขี่เรือนี่ไปมือหนึ่งมันมีสองเที่ยวเท่านั้นเนาะเที่ยวไปกับเที่ยวกลับเนาะหมายความว่าไปเที่ยวหนึ่งมาเที่ยวหนึ่งมือหนึ่งประมาณนั้นว่าเป็นบ้านบ้านก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะจังว่ามื้อละเที่ยวเนาะแบ่นี่ <laughs> แบ่ฮ้องแบ่มาไหมมาไหมมาห้องแอห้องหาหาหมู่หาหมู่หาพวกเนาะโอเคประมาณนี้เลยเนาะเขตนี้เนาะว่าจะเป็นอะไรเราก็ไปติดตามอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ซอยบาตุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะคลิปต่อไปเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อบ๊ายบาย